ฮันแน่ก่อนที่ผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไป และกด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากผมนะฮะ โอเคครับ ไปรับชมคลิปกันเลย
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้เกี่ยวกับช่อง I CON X2 กันอย่างเช่นเคยนะครับผม วันนี้มาแจกปลั๊กอินวันพีชนะ เอาไปสร้างกันได้นะ หน้าแบบเนี้ยแบบนี้เลย กดปุ๊บก็จะเป็นแบบนี้นะ ก็เท่อะตัวนี้ก็เป็น เปิด skin ตีแรงนะ ก็ตีแรงนะ ปิดใช้ skin ตีแรงก็ปลั๊กอินก็ดีนะตัวนี้ เปิด skin บินนะก็จะบินนะ เนี่ยเปิด skill heal นะมันก็จะ heal นะ อันนี้เปิด skin อมตะก็จะเป็นอมตะเลยนะแบบดีมากนะ เอาใหม่เอาใหม่ แบบเดี๋ยวผมจะลองใช้ดูเลย ผมใครอยาก เอาไปสร้างเซิร์ฟผมจะแจกนะไปโหลดกันได้ที่ลิงก์ description ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับ ไปโหลดกันได้นะ ผมแจกนะแจกฟรีๆเลย เนี่ยแล้วอันนี้มาใช่ไหมกดไปนะก็จะเป็นอย่างนี้นะ อันนี้ skill บินนะบินเห็นไหมบินบินบิน ปล่อยนะ ตาย นี่นะ skill heal นะไม่ heal เลยเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวให้ดูเต็มหน้าเต็มตาเลยนะ heal นี่เป็น skill heal มาอมตะจะไม่รู้เลย skill อมตะ โหดที่สุดละ ใครอยากใช้นี่ครับ ปกติลงตายแล้วใช่ไหมใช้อมตะ นี่ไม่เป็นอะไรด้วย ตีแรง skill ตีแรงผมจะไปลองตี มันไม่มีอะไรให้ตีอ่ะ เดี๋ยวไอ้พวก texture pack กับไอ้ plugin อะไรนะแล้วผมจะให้เป็นคู่เลยนะแบบเป็นพร้อมเปิดอ่ะ แต่ว่าถ้าผมทำแค่อันเดียวที่ นะ ไหนอ่ะ เจอแล้วที่ไหนวะ เฮ้ยนั่นไงนั่นไง เจอละ ไปต่อเลย นี่ นะ อุ้ยเจ็บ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  เฮ้ยอยากลองว่ะ เห็นนะ ไม่เป็นไรอ่ะ โอ้ยหิววิธีการถ้าเรามี skill 2 skill นี้นะแบบใช้ combo ก็ได้นะ ลงปุ๊บเราก็ใช้นี้นะ นี่ ใช้แบบนี้กันได้นะครับโอเคครับคลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะโอเคใครอยากใช้ทำเซิร์ฟของตัวเองก็ไปโหลดมาได้นะ ลิงก์ description นะครับโอเคครับสำหรับคลิปในวันนี้ขอจบกันเพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามนะครับโอเคครับบ๊ายบายจุบุบ๊ายบาย เจอคลิปหน้านะ